ลูกปัณวิชญ์สวัสดีครับ
ลูก Pannawit สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมนายณัฐพงษ์เพชรนครครับมหกทับสองครับ
สวัสดีครับผมนายเทอนุครับมสองครับ
สวัสดีครับ ผมนายธนาคินแต่งชัยมหกทับสองครับ
มาและคำถามสู่แนวการแก้ปัญหานะครับ ชีวิตประจำวันคนเรามักจะลืมปิดไฟหรือลืมปิดผ้าม่านภายในบ้านนะครับทำให้ส่งผลถึงความปลอดภัยครับทำให้ความปลอดภัยต่ำด้วยเหตุนี้จึงนำมาพัฒนาระบบอัจฉริยะด้วยไมโครบิตครับ ความสอดคล้องเป้าหมายการพัฒนายั่งยืนขององค์กรสหประชาชาตินะครับบ้านรู้ใจด้วยไมโครบิตนะครับ เพื่อควบคุมระบบไฟและการปิดผ้าม่านนะครับ สอดคล้องกับเป้าหมายที่ สิบเอ็ด ขององค์การสหประชาชาติครับ การนำไมโครบิตมาแก้ปัญหาได้อย่างไรนะครับ การแก้ปัญหาลืมปิดไฟหรือลืมปิดผ้าม่านนะครับ เราจะใช้บอร์ดไมโครบิตนะครับ เป็นสมองหลักโดยเชื่อมต่ออุปกรณ์นะครับ เช่นรีเลย์หรือเทอร์โมมิเตอร์ครับ
การกระทำงานของ micro:bit นะครับหนึ่งครับ Input จาก U U R ครับ เป็นผ่าน pin หนึ่งครับ แล้วก็ส่งสัญญาณผ่าน pin สองเพื่อไปเปิดไฟหนึ่งครับ แล้วก็ pin สิบสองเพื่อไปเปิดไฟสองครับ แล้วก็ pin แปดครับ เพื่อไปเปิด servo ครับสามนะครับ มีเสียงปี๊บครับ ผ่านเล่นผ่าน Music Library ครับ เพื่อให้เราได้รู้ว่ามันการทำงานของมันคือทำอะไรอยู่ครับ เปิดหรือปิดครับสามนะครับ อัปเดตสถานะครับ เปิดปิดครับ การทำงานของบอร์ด อี เอส พี นะครับ เชื่อมต่อ Bing Telegram ครับ ผ่าน Wi-Fi ครับ และเชื่อมต่อบอร์ดสองบอร์ดเข้าด้วยกันครับ คือ D ดี หนึ่ง ครับ ดี หนึ่ง อาร์ หนึ่ง กับ micro:bit ครับ เพื่อทำให้สองบอร์ดนี้ทำงานด้วยกันได้ครับ มาของจอนะครับ แสดงค่า ยู ไอ ครับ แบบคงที่ครับ ผ่านผ่านการวัดจากบอร์ด อี เอส พี ครับ วัดด้วย D ดี เอช ที ครับ สิบเอ็ด ครับ อัปเดตค่าที่เปลี่ยนแปลงจากฟังก์ชันจาก Bing ครับ และรับค่าจากเป็นค่า select to ครับ การทำงานของ Bing นะครับ เป็นการสั่งงานครับ ผ่านอินเทอร์เน็ตครับ เพื่อที่จะสั่งงานการเปิดปิดม่านครับ และเปิดปิดไฟภายในห้องครับ และนี่คือจอแสดงสถานะครับของ Bing และ Telegram ครับ Telegram นะครับ สามารถเช็คสถานะได้ครับ โดยการพิมพ์ My ครับอันนี้เล่น
มีลักษณะเด่นกว่าโครงงานที่เคยมีมาก่อนอย่างไรครับ หนึ่ง แก้ปัญหาจากชีวิตจริงโดยตรง สอง ใช้ราคาย่อมเยา สาม ประสานงานทำงานอัตโนมัติ และสั่งงานด้วยตนเอง สี่ ออกแบบให้ขยายและพัฒนาต่อได้ ห้า เน้นการเรียนรู้และทดลองใช้จริงครับ ความคิดนี้สามารถนำไปต่อยอดได้ยังไงนะครับ คือโครงงานบ้านรู้ใจด้วยไมโครบิตของเราสามารถต่อยอดเป็นระบบสมาร์ทโฮมที่ครอบคลุมมากยิ่งขึ้นได้ รวมถึงสามารถเชื่อมต่อกับระบบอินเทอร์เน็ต ไอ โอ ที ได้ครับ